ไอหยก โทษทีว่ะ กูเล่นแรงไปหน่อย
เออ แล้วหน้ามึงไปทำเหี้ยอะไรมา ไปเดินเหยียบตีนใครเข้ามา
เหยียบตีนตัวเองเนี่ยแหละ
โง่ชิบหายเลย ถ้าวันหน้ามึงเหยียบตีนตัวเองอีกอะบอกกูนะ เดี๋ยวกูจะไปกระทืบซ้ำ
กูอยากได้ตำรวจมาช่วย
มึงแน่ใจแล้วเหรอ คุยกับไอ้แบล็คยัง
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
มึงจะทำแผนร่วมกันทำไมมึงไม่คุยกันก่อนวะ
มันไม่ได้อยากทำเรื่องนี้กูตัดสินใจเอง กูอยากทำให้มันจบจบ
มึงทะเลาะเหี้ยอะไรกันมาอีกอะ
เลิกสนใจเรื่องของกูเหอะ แล้วก็รีบไปตามตำรวจมา คืนนี้เราจะวางแผนกัน
ได้
ตอนนี้ก็ชัดแล้วว่า ไอ้ทวีมันกำลังจะแพ้ คนแม่งออกมาประท้วงกันเต็มไปหมด ถ้ามีเรื่องอะไรใหญ่พอที่ทำให้คนโกรธ หรือหมดความอดทนกับมัน มันล้มแน่ แผนครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆเป้าหมายของพวกเราไม่ใช่แค่ทวีคนเดียวแต่เป็นเครือข่ายอำนาจทั้งหมดของมันกูจะไปเอายาของพวกมันออกมาแฉเพื่อมัดตัวมันให้พวกมันดิ้นไม่หลุด
หรือว่าพวกเราไม่ต้องทำอะไรแล้ววะ คนก็ออกมาประท้วงกันเยอะอยู่แล้ว อีกไม่นานมันก็คงอยู่ไม่ได้
ถ้ามึงจะไม่เอาด้วยเหมือนไอ้แบ็กอะ กูก็ไม่ว่าอะไรนะ
กูไม่ได้บอกว่ากูไม่เอาด้วย เราแค่ไปร่วมประท้วงกับเขาก็ได้ แค่ลองเปลี่ยนวิธีดูบ้าง
กูไม่เปลี่ยน กูจะใช้วิธีนี้ คนอื่นก็ประท้วงแบบเขา เราก็ต่อต้านแบบเรา
อืม งั้นก็เอาตามมึง มาด้วยกันแล้วก็ต้องไปให้สุดเว้ย
กูจะแอบเข้าไปถ่ายรูปยาในโกดังของไอ้ทวี หลังจากนั้นพี่ก็เอาเข้าไปในกรม ใช้เป็นเบาะแสเพื่อเปิดการสืบสวน พอมันรู้ว่าจะมีการสอบสวนมันก็ต้องส่งข่าวให้ย้ายยาหนี เราจะใช้จังหวะนั้นแหละ ขโมยรถขนยาของมัน หลังจากนั้นถ้าตำรวจไม่ทำอะไร ก็ให้สังคมเป็นคนตัดสิน
ไม่ต้องห่วง ผมอะพอจะมีคนที่ไว้ใจได้อยู่ รับรองเรื่องเนี้ยไม่เงียบแน่
ทำให้ได้อย่างที่พูดแล้วกัน